แข้งใหม่รายแรกของเรือใบสีฟ้ามาแล้ว แมนเชสเตอร์ซิตี้จัดการเซ็นซาวินโญ่ปีกเลือดแซมบ้าจากซัวด้วยราคาที่อาจพุ่งขึ้นไปเฉียด หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท แมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวซาวินโญ่ปีกดาวรุ่งทีมชาติบราซิลที่ย้ายมาจากซัวสโมสรในศึกลีกเดอฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ซาวินโญ่ถือเป็นการเสริมทัพรายแรกของเรือใบสีฟ้าในช่วงซัมเมอร์นี้โดยดาวเตะจอมพลิ้ววัย ยี่สิบ ปีเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นเวลา ห้า ปีหรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า สำหรับเรื่องค่าตัวการย้ายทีมไม่มีการเปิดเผยแต่หลายสื่อรายงานว่าซาวินโญ่ซบแมนซิตี้ด้วยค่าตัวเบื้องต้น ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์บวกโบนัสที่อาจจะทำให้ค่าตัวพุ่งขึ้นไปถึง สามสิบสามจุดหก ล้านปอนด์ ทั้งนี้เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาซาวินโญ่โชว์ฟอร์มสุดโดดเด่นระหว่างเล่นให้จีโรนาแบบสัญญายืมตัวโดยลงเล่นรวมทุกรายการ สี่สิบเอ็ด นัดทำได้ สิบเอ็ด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์พร้อมช่วยทีมคว้าอันดับ สาม ในศึกลาลิก้าตามหลังเรอัล มาดริดกับบาร์เซโลนา แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ